สวัสดีแฟนมวยทางมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับกุ้ยช่ายซ้ายตรงกับทัศนะมวยวันพุธนะครับในศึก muaythai พลังใหม่นะครับก็พบกับทีมงานของเราได้ทุกๆวันเลยนะครับนะก็มาผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันให้ทีเด็ดนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับในศึก muaythai พลังใหม่เนี่ยไม่รู้ว่าจะมีน็อกอีกหรือเปล่าแต่ว่าก็น่าสนใจทีเดียวนะครับโดยคู่เอกนำรายการครับยอดชัยหยกขาวแสนชัย muaythai ยิมนะครับช่วงหลังนี่ฟอร์มสดมากครับนะจะเจอกับทางด้านเทพทักษิณสสอนสิงห์ครับขุนเข่าจากกระบี่นะครับไปดูทางด้านยอดชัยก่อนนะครับสามฟอร์มหลังนี่ถือว่าดีมากนะครับนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยมาเป็นมวยแทนนะครับนะในเรื่องของรูปร่างในเรื่องของสภาพร่างกายเนี่ยก็ดูว่าไม่ได้เปรียบเสียเปรียบมากขณะที่เทพทักษิณนะครับแต่ก่อนนี้ก็มวยเข่าดีมากร่างกายเนี่ยสุดแกร่งเลยนะครับแต่ว่าก็หายไปนานกลับมานี่ก็เคลื่อนไหวเอาไว้แล้วนะครับเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาก็ถือว่าได้โปรแกรมป้อนเข้าไปอีกนะครับร่างกายเนี่ยก็น่าจะต่อเนื่องมากขึ้นส่วนตัวมองนะครับขุนเข่าอย่างเทพทักษิณเนี่ยถ้าหากว่าร่างกายมาเต็มๆเนี่ยดูว่ายอดชัยก็น่าจะต้านลำบากนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยยอดชัยมาเป็นมวยแทนด้วยส่วนตัวชอบที่เทพทักษิณครับส่วนทีเด็ดอีกสองคนนะครับฝากเอาไว้นะครับนั่นก็คือคู่รองอ่าเป็นการเจอของแสงเทียนจิ๋วที่เด็ดเก้าเก้านะครับเจอกับขาวผ่องศักดิ์พินโยคู่นี้นี่โอ้โหต้องบอกว่ามวยต่างสไตล์เลยแสงเทียนจิ๋วนี่ประเภทบู๊ดุดันนะครับนะเดินบู๊เดินลุยมีเตะขาต่อยหมัดด้วยวงในเหนียวขณะที่ขาวผ่องเนี่ยจะออกฝีมือนิดๆครับวงในได้ส่วนตัววันนี้นะฮะผมยังชอบไปที่ทางด้านแสงเทียนจิ๋วที่เด็ดเก้าเก้านะครับลูกบู๊ดุดันน่าติดตามมากนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีนับน็อกหรือเปล่านะยังไงก็จับตาดูให้ดีส่วนอีกหนึ่งคู่นะครับที่อยากจะให้รับชมเลยก็คือพรพิทักษ์สจโต้งปราจีนนะครับ นี่สูงยาวจากอุบลเลยนะครับรูปร่างเนี่ยสูงมากนะครับนะต่อยในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับจะเจอกับเพชรเสตู่สเถรพัฒน์นะครับโหเพชรเสตู่นี่ก็จอมเตะขาเหมือนกันนะบูดุดันเหมือนกันนะครับปกติก็เป็นมวยเข่าครับแล้วก็ไม่ค่อยจะเสียเปรียบใครแต่ว่าวันนี้เนี่ยโอ้โหสูงยาวเหลือเกินนะทางด้านพรพิทักษ์แต่ดูแล้วเนี่ยเป็นสูงยาวที่แบบขาเล็กตัวเล็กนะฮะเป็นยาวเรียวมากกว่านะชอบไปที่มวยบูนะฮะอย่างพรพิทักษ์นะครับวันนี้นะสามคนครับฝากเอาไว้นั่นก็คือเทพทักษิณแสงเทียนจิ๋วและคู่ที่แปดนะครับชอบไปที่ทางด้านเพชรเสตู่ครับวันนี้กุ้ยช่ายสายตรงก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับติดตามเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ